เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับกับผมใคร่ขออนุญาตในการร่วมปรึกษาหารือปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องข้าราชการ และลูกจ้างในสังกัดสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกสครับ ท่านประธานครับปัญหาความเดือดร้อนนี้กับผมได้รับคำร้องเรียนจากพี่น้องข้าราชการซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จำนวนสิบเจ็ดคนครับ ร้องเรียนพฤติกรรมของผู้บริหารสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีซึ่งเพิ่งย้ายมา เมื่อวันที่แปดตุลาคมว่ามีแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมดังนี้ครับ ผู้บริหารรายนี้ไม่มีการวางแผนในการปฏิบัติงานที่ชัดเจนไม่เอื้อต่อการทำงานของข้าราชการและลูกจ้างทำให้การทำงานขาดประสิทธิภาพ แล้วก็มีการพูดจาดูถูกเหยียดหยามใช้ถ้อยคำ ด้อยค่าความเป็นมนุษย์และใช้วาจาไม่สุภาพกับผู้ใต้บังคับบัญชาจนมีลักษณะคล้ายเป็นการหมิ่นประมาทผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ร้องเรียนแจ้งมาว่าขณะนี้สภาพจิตใจของพวกเขาตอนนี้ไม่มีขวัญกำลังใจในการทำงานหดหู่และผู้บริหารรายนี้ไม่มีแนวทางในการทำงานต่างๆทำให้ตอนนี้สภาพการทำงานของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีทิศทางในการเคลื่อน ขับเคลื่อนในการเกิดให้เกิดประโยชน์ได้นอกจากนี้ครับท่านประธานผู้ร้องเรียนยังบอกว่าตั้งแต่มีการย้ายผู้บริหารคนนี้มานี่ทำให้ข้าราชการสังกัด สังกัด ขอย้ายออกและบางคนขอลาออกและยังมีคนกำลังหาทาง หาช่องทางในการที่ขอลาออกด้วยดังนั้นกับผมจึงขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาตรวจสอบ พฤติกรรมข้อเท็จจริงและเร่งดูแลพี่น้องข้าราชการและลูกจ้าง ให้พวกเขามีขวัญและกำลังใจทำงานโดยด่วนซึ่งคำร้องนี้ ดังกล่าวนี้ผู้ร้องได้ส่งไปยังผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วเพราะฉะนั้นข้าราชการแบบนี้นี่ผมไม่ทราบว่าเป็นใหญ่เป็นโตได้ยังไงหรือเลียผู้หลักผู้ใหญ่มาขอให้กระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมทั้งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการโดยด่วนครับขอขอขอบคุณครับ